สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลขบวนสุดท้ายกันครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งแบบพี่ตูนผมได้มาอีกใบหนึ่งแล้วครับทุกท่าน ใบนี้อาจารย์ให้ 7 มาครับ ก่อนหน้านั้นผมลงไปให้แล้วนะครับใบหนึ่งช่วงเช้า ใบนั้นให้ 5 มาทุกท่าน สรุปแล้วได้มา 2 ใบแล้วนะครับ 5 กับ 7 คุณผู้ชมชอบใบไหนชอบตัวไหนก็เลือกตามเอานะครับ ต่อมาครับอาจารย์โอ๋โกดัง 1/6/65 วิ่งบน 5 8 วิ่งล่าง 1 ทุกท่าน บน 5 กับ 8 ล่าง 1 ครับ งวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดอาจารย์โอหลุดไปนะครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เลย จะไปเร็วกันสักนิดนึงคุณผู้ชมถ้าไม่ทันก็หยุดวิดีโอแล้วก็แคปหน้าจอนะครับ ต่อมาครับวิ่งบนแนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณ อาจารย์ให้วิ่ง 6 ทุกท่านวิ่ง 6 วันที่อยู่ตรงนี้ เอาวิ่งบนไปแล้วเอาข้อมูลวิ่งล่างไปด้วยครับ วิ่งล่างอาจารย์ให้วิ่ง 5 กับ 0 ตัวเด่นก็น่าจะเป็น 5 ทุกท่าน จัดไปครับ 2 แนวทางของอาจารย์ทรัพย์ทวีคูณ ต่อมาครับอาจารย์พจน์พัทยา 1 มิถุนายน 65 ใบนี้อาจารย์ให้ 6 มาทุกท่าน 6 ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับทุกท่านใบนี้ 2 ตัว 8 6 ชุด 3 ตัวมีอยู่ 2 ชุดครับด้านบน 4 8 6 ด้านล่าง 9 8 6 ทุกท่าน จัดไปครับอาจารย์พจน์พัทยา ต่อมาครับแอดปิยพงศ์ครับทุกท่านปิยะแผน 1/6/65 วิ่งเล่นๆครับ 7 กับ 3 วงกลมที่เลข 7 ทุกท่าน แนวทางของแอดปิยพงศ์ครับวิ่งเล่นๆ 7 กับ 3 ต่อมาครับชุดพิเศษผมได้มาใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ปิยพงศ์ครับ มี 17 กับ 37 ทุกท่านขึ้นทางด่วนมาเรียบร้อยของแท้1,000,000%คุณผู้ชม จัดไปครับชุดพิเศษของอาจารย์ 17 กับ 37 อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับถ้าผมจะ ชอบหวย เลข337ทุกท่าน337ตามนี้ครับข้อความคุณผู้ชมก็อ่านดูเอาเนาะ ถ้าตามแนวทางของอาจารย์ก็อย่าลืมตัดเล่นนะครับ3337ประมาณนี้ทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ปิยะพงศ์ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดแจมพารวย ฟันเม็ดเดียวล่างอาจารย์ฟัน2ทุกท่าน อาจารย์ให้แนวทางมาที่2ฟันเน้นๆวิ่งลูดล่าง ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดปูประมาณนั้น1มิถุนายน65อาจารย์ให้วิ่งลูด5ทุกท่าน2ตัวก็7 5 8 5 2 5 3 5 4 5แล้วก็6 5จัดไปครับปูประมาณนั้น ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแนวทางของคุณชายนะครับ วัดใจบนเลยชุด3ตัวของอาจารย์ก็538ครับ แต่เล่น2ตัวก็38 53แล้วก็85แนวทางล่างของอาจารย์ครับ88กับ89บนมี5ล่างมี8ทุกท่าน ตามนี้ครับ ไปต่อครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์จิตครับชุด3ตัวก็483 2ตัวก็83และ38แนวทางของอาจารย์จิต ต่อมาครับพิกัดล่าง100 ล้านวิ่งล่างรวยๆ3กับ1ทุกท่าน ชุด2ตัวก็3113 3663ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์ท่านนี้ครับผมเคยลงให้อยู่เนาะ ใบนี้อาจารย์บอกว่า5มาชัวร์ 100% ชุด2ตัวก็อยู่ด้านบนครับ56 57 58 59ชุด3ตัวอยู่ด้านล่างครับ4ชุด ต่อมาครับแนวทางแอดไก่ชุด2ตัวของอาจารย์52 53 63 73ทุกท่าน แนวทางของแอดไก่ กันได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถัดมาครับชุดการบ้านอาจารย์9สูตรเดิม1มิย65อาจารย์บอกว่า เด่นบนวิ่ง8ทุกท่านคู่โต๊ดบนก็85 83 89ชุด3ตัว6ชุด2ตัวอยู่ด้านล่างครับ78 85แล้วก็83 ต่อมาครับศิษย์เก่าวนชุดเต็ม แนวทางของอาจารย์ตามนั้นเลยครับ บนวิ่ง5กับ8ครับล่างวิ่ง6เลขชุด3ตัวก็852 853 2ตัวก็53ขอไปครับ52 53 82 83แล้วก็58นะครับ ล่างชุดเดียว69ต่อมาครับชุดสรุปแนวทางของแอดเปิลครับ ขออนุญาต ขยายข้อมูลส่วน ชุด3ตัวก่อนนะครับอาจารย์ก็จะมีชุดที่วงกลมพร้อมกับติดดาวมาให้ด้วยนะครับทุกท่าน1 มิถุนา65ขยับลงมาด้านล่างก็จะเป็นข้อมูล2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างครับตามนั้นเลย ชุดที่อาจารย์วงกลมนะครับคือชุดเน้น ไปต่อครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของหนูผีพเนจร เลขด่วนล่างทุกท่านอาจารย์ให้เด่น3เลขชุด2ตัวอาจารย์ให้มาชุดเดียว3 2คุณผู้ชมครับ เอาล่างไปแล้วก็เอาข้อมูลบนของอาจารย์ไปด้วยครับ บนอาจารย์ให้เด่น0นะครับชุด3ตัวก็508 2ตัว08ทุกท่าน1 มิย65ต่อมาครับแนวทางของอาจารย์อนุพลชุด2ตัว247494ใบนี้เป็นอาจารย์ธนวัฒน์นะครับทุกท่านทางด่วน VIP เป็นข้อมูลชุด3ตัวงวดที่ผ่านมารู้สึกว่าผมจะไม่ได้ลงให้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับ526 527 529รอผลครับอธนวัฒน์ ต่อมาครับคู่โต๊ดบนแนวทางของอาจารย์อุทัย ด้านบน4ชุดเป็นข้อมูลชุด2ตัวด้านล่าง4ชุดเป็นข้อมูลชุด3ตัว ใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดย่ออินเตอร์ครับ ขอขยายชุดตรงนี้ก่อนนะครับตามนั้นทุกท่าน 1/6/65 วิ่ง2กับ7ฟัน2ชุด3ตัวก็6 2 7 6 2 8ตรงนี้1 2 7กับ3 2 8ชุด2ตัวครับทุกท่าน2 6 2 7 2 8กัน6 7กับ6 8ด้านล่างครับอาจารย์บอกว่า วิ่ง8กับ9ครับฟัน8ชุด2ตัวก็82 83 89กัน85ฟันของอาจารย์ตรงนี้นะครับชุดฟัน6 2 7ทุกท่าน2ตัวก็2 7ล่าง83รวยรวย แนวทางของแอดย่ออินเตอร์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางฝันเป็นจริง1มิถุนา65ชุด3ตัว9 3 983ทุกท่าน แต่เล่น2ตัวก็89 39แล้วก็83ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับแอดหนุ่มสรุปทุกท่าน อาจารย์สรุปบนมาดังนี้เลย ชุด3ตัวก็3 5 8 6 5 8 7 5 8 2ตัวมี53 57แล้วก็58ข้างล่างตามนั้นทุกท่าน อาจารย์บอกว่าแน่นะครับ ชุดบนแน่เลยก็คือ6 5 8กับ58ทุกท่าน ล่างแน่04อาจารย์บอกว่าบนวิ่ง5ล่างวิ่ง4ทุกท่าน แนวทางของแอดหนุ่มสรุปนะครับ ต่อมาครับแม่พรสวิตครับเน้นบน ฝั่งทางซ้ายรองบนฝั่งทางขวาครับ ด้านล่างจะเป็นข้อมูลชุดล่างครับมี9192แม่พรสวิต ต่อมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางคัมภีร์เทวดา เคลียร์เลขบนครับชุด3ตัวก็359 859 539 735 1มิถุนา65ต่อมาครับสรุปโค้งสุดท้ายคัดเน้นๆ2ตัวบนล่างแนวทางของแอดคม เลขชุด2ตัวของอาจารย์ก็มี5 1 5 2 1 8 5 8 3 7 3 5ทุกท่าน อยู่ตรงนี้ครับวันที่อยู่ตรงนี้ ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์พี่มนคนคอนถม อาจารย์มีแนวทางชุดสรุปมาให้ครับ อาจารย์บอกว่าบนวิ่ง7สูตรของอาจารย์จะอยู่ในส่วนตรงนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ชุด3ตัวพร้อมกับ2ตัวล่างวิ่ง7ครับเลขชุดอยู่ตรงนี้ แนวทางของอาจารย์พิมล ต่อมาครับคุณชายกทม ข้อมูลบนของอาจารย์อยู่ซ้ายมือล่างอยู่ขวามือครับ ต่อมาเป็นแนวทางของเด็กตากครับทุกท่านเด็กตาก ใบนี้เป็นข้อมูลชุด3ตัวยังไม่เคยลงให้มาก่อนนะครับ งวดเก่าๆคุณผู้ชมต้องพิจารณาดูเอาเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้ครับ ไล่เลียงดูกันได้ทุกท่าน 1/6/65 แนวทางของเด็กตาก อีกข้อมูลหนึ่งก็จะเป็นข้อมูลชุด2ตัวนะครับใบนี้ก็ยังไม่เคยลงให้นะครับทุกท่าน งวดใหม่อยู่ด้านล่างก็จะมีชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ด้วยนะครับ มีอยู่6ชุด02 04 24 73 71แล้วก็31ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์จันดาราครับจันดารา ชุด3ตัวของอาจารย์มี8ขออภัยครับ861ครับทุกท่าน861กัน981ครับ2ตัวก็61กับ81ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ ก่อนจบคลิปก็ขอให้ท่านผู้ชมสอบผ่านกันทุกๆคนเลยนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ